เลือก BJC มาจริงๆเคยแนะนำไปสัก week หรือสอง week ก่อนนะครับที่เราบอกว่าเอ้ยตัวนี้ valuation น่าสนใจนะแล้วก็ราคาก็ขึ้นมาสักประมาณ ประมาณบาทนึงนะบาทกว่าๆจากยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยขึ้นมาตอนนี้ประมาณยี่สิบสี่แล้วก็คือตัว BJC นะครับให้เสียช่วยอัปเดตนิดนึงนะฮะ
ได้ครับก็ถ้าอัปเดตในแง่ของ Same Store Sale ก่อนนะครับก็คือเดือนเอ่อเดือนเจ็ดนะครับ Same Store Sale ของเขาเนี่ยก็ยังเป็นลบประมาณสัก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอมาอัปเดตกันเดือนสิงหาแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าตัว Same Store Sale ของทาง Big C เนี่ยก็บวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเอ่อก็เริ่มพลิกมาบวกได้นะครับในแง่ของเดือนสิงหา นะครับก็สองเดือนเนี่ยเราคาดว่าตอนประมาณสัก คิว สาม เนี่ยก็อาจจะแบบเห็นเป็น flat อันนี้ก็จะถือว่าดีนะครับเพราะว่าไตรมาสสองของเขาเนี่ย Same Store Sale ของเขาติดลบไปประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวในแง่ year on year ได้ ดีขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่าไตรมาสสามเนี่ย นอกจากตัว Same Store Sale ของ Big C แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Margin ของทางฝั่งผลิตด้วยนะครับถ้าดูในแง่ของยอดขายครับ Big C เนี่ยเขาจะ contribute มาสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝั่งผลิตเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ สามสิบห้า นะครับฝั่งผลิตก็จะมีพวกแพคเกจจิ้งแก้วกระป๋องนะครับฝั่ง consumer ก็จะเป็นพวก พวกขนมขบเคี้ยวแล้วก็พวก personal care นะครับอันเนี้ย สองตัวเนี้ยหลักๆก็จะ มี margin ที่ขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็ถ้าดู margin ของ ครึ่งปีแรกของทาง BJC เนี่ยเขาบวกไปแล้วประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งปีที่แล้วเนี่ยครึ่งปีปีสองสามเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง ครึ่งปีนี้ขึ้นมา ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับหลักๆก็มาจากเรื่องของเอ่อพวก natural gas ที่ราคายังยังอยู่ในขาลงนะครับแล้วก็ soda ash ที่เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตแก้วเนี่ยก็ก็ยังลงอยู่นะครับซึ่ง soda ash เนี่ยเขาล็อกไว้ถึงประมาณต้นปีหน้าแล้วนะครับวัตถุดิบตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังก็ยังคิดว่าในแง่ของ margin ของฝั่งฝั่งธุรกิจผลิตของเขานะครับยัง maintain ได้อยู่ในทรงระดับสูงอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปนะครับในครึ่งปีหลัง นะครับอ่าก็เลยคิดว่า ในแง่ของ คิว สาม เนี่ยกำไร year on year น่าจะยังโตได้นะครับเพราะว่าปีที่แล้ว คิว สาม เนี่ยอยู่สักประมาณถ้าดู level core นะครับประมาณสักหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับปีนี้ ถ้าเรามองส่วนส่วนทาง House ของเรามองเองเนี่ยอยู่สักประมาณแปดร้อยบวกลบนะครับก็หลักๆก็มาจากตัวยอดขายที่อาจจะแบบ ถ้าเรียกว่า flat ประมาณถ้าถ้าทำ flat นะครับส่วนที่โตขึ้นมาก็คือจะเป็น margin ที่มันขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็ยังคิดว่าโดยรวมแล้วไตรมาสสามก็ยังเติบโตได้ year on year นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องปัจจัยอื่นๆเช่นเอ่อ มาตรการที่จะแจกเงินในช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็อาจจะมาช่วยหนุนตัวยอดขาย ของทาง Big C ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะมี noise นิดนึงคือเมื่อน่าจะประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วครับก็ Big C เขาก็มีปิดไปสักสองสาขาก็คือเป็นสุขาภิบาลกับรังสิตนะครับอันนี้ก็เท่าที่เราเช็คมาเนี่ยยอดขายของสองสาขานี้เนี่ยคิดเป็นสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทาง Big C เท่านั้นเองหรือว่าถ้าคิดเป็นในแง่ของภาพ ยอดขายรวมของ BJC เนี่ยมันก็จะอยู่สักประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็สอง store เนี่ยเท่าที่อัปเดตก็คืออาจจะ ในแง่ของกำไรอาจจะประมาณสัก break even นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้กระทบกำไรใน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 ประเด็นที่จะปิดสองสาขานี้นะครับแล้วก็ ภายในระยะรัศมีสักห้ากิโลเนี่ยก็จะมีสาขาทดแทนอยู่ด้วยเหมือนกัน นะครับแล้วก็สาเหตุที่เขาไม่ต่อก็เพราะว่า สองสาขาเนี้ยเป็นเป็นเป็นพื้นที่เช่านะครับแล้วก็เจ้าของที่เนี่ยก็จะเสนอขายซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้ต่อสัญญาเพิ่มไป ในในสำหรับสองสาขานี้นะครับ ก็คิดว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากสำหรับการปิดสองสาขานี้สำหรับ Big C นะครับ แล้วก็แผนขยายสาขาก็ยังทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ภาพรวมเท่าที่อัปเดตก็คือน้ำท่วมครับภาคเหนือตอนนี้ store ใหญ่ยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับก็คิดว่า ไม่น่ามีผลกระทบอะไรกับน้ำท่วมในรอบนี้นะครับ ในในแง่ของน้ำที่จะเข้า store ครับ
ครับผมโอเคครับแล้วก็ราคาเป้าหมายเฉลี่ยตลาดตอนนี้ทำกันประมาณ ยี่สิบหกจุดหก นะครับแล้วก็เอ่อถ้า สูงๆก็โซนประมาณสัก สามสิบ ซึ่งไปใกล้เคียงกับ Book Value นะ Book Value ของ BJC อยู่ที่ สามสิบ บาทนะเราเชื่อว่าระยะ
ประมาณสามสิบ
กลางถึงยาวเนี่ยน่าจะทยอยไต่ขึ้นมาได้นะครับ พี อี ถ้าดู พี อี ปีหน้าเลยนะ เทรดแค่ประมาณ สิบแปด เท่า ซึ่งต่ำที่สุดนะครับในกลุ่ม Consumer Staple เทียบกับเอ่อ Makro ซี พี เอ็กซ์ หรือว่าตัว ซี พี All นะครับดังนั้นเนี่ย ในเชิง valuation ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ dividend yield ก็ประมาณสัก สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่า เรียกว่าเป็น เป็นระดับเอ่อ low range ของวายุภักษ์ด้วยนะที่จะแจกเอ่อที่ที่จะจ่าย สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดังนั้นก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมีโอกาสเป็นหนึ่งในเป้าของวายุภักษ์ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เลยหยิบ BJC นะมาเป็นหุ้นเด่นหุ้นแนะนำกันวันนี้นะครับ